วันนี้เราจะมาอัพแรม Optiplex นะครับ เป็น Dell ครับ จะมีสองจุดเนาะ อ่า ขันน็อต แค่มีไขควงตัวเดียวนะ ก็คือไขควงแฉกนะ จะมีสองสองจุดเลย เดี๋ยว
ใช้มือขันได้ไหมครับ
ใช้มือขันไหมอ่า มันจะแน่นนิดนึง แต่ใช้ไขควง
โชว์
แต่ใช้ไขควงบิดออกหน่อยนึงครับ ตัวนี้
โชว์ได้ไหมครับ
โชว์ไม่ได้ครับ เอาจริงเลยนี่เห็นไหมง่ายๆเลย
ไม่ต้องเอาออกรูท
ตัวนี้มันจะออกไม่สุดนะครับ เนี่ยเห็นไหมสองตัวง่ายๆครับ ดึงปึ๊ด โอ้โหโคตรง่ายเลย
นี่ครับโอ้
นึก นึกว่ากินกล้วย อัพแรมตรงไหนครับเนี่ย
ภายใน
อ๋อ อันนี้ภายในเนาะ ช่องแรมจะมีสองสล็อต เห็นไหม
อัพได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
สามสิบสองกิกครับ
ผิดครับ
อะไร
หกสิบสี่ครับ
เยอะไปไหน
มันเป็นเครื่องกึ่งคอมเมอร์เป็นเครื่อง
อ๋อ
commercial ครับ มันจะอัพแรมได้เยอะหน่อย
อ๋อ commercial สูงสุดร้อยยี่สิบแปดครับ
ใช่ครับ แต่ตัวนี้จะเป็น พี ซี สำหรับเริ่มต้นเนาะ ซี พี ยู จะเป็น Core ไอ ห้า ครับ Gen สิบสาม ครับ ก็
นี่อัพอัพเลยได้เพิ่มไหม
ตัวนี้
นอกจากนอกจากแรม
ตัวนี้สามารถอัพเป็น เอส เอส ดี เพิ่มได้ครับ แล้วก็มีการ์ดจอเพิ่มได้ครับ
โอ้
เดี๋ยวนะฮาร์ดดิสก์น่าจะได้อีก
เอ็ม ทู ได้ไหม
ตัวหนึ่ง เอ็ม ทู ต้องเช็คดูก่อน
เอ็ม ทู น่าจะต้องแกะตรงนี้
ใช่ใช่ เออ เอ็ม ทู น่าจะอยู่ใต้
ใช่
ติ๊ง
อยู่ใต้นี้นะ เอ็ม ทู อัพได้อัพได้
อืม โอเคครับ
ตอนนี้ที่ใส่มาจะเป็น เอ็ม ทู ตัวสั้นเนาะ
ใช่ครับ
ใช่เลยตัวนี้ไปทำอะไรครับเอาการ์ดจอ
ตัวนี้สามารถอัพการ์ดจอเพิ่มได้ครับ power จะเป็น power หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ครับ แปดสิบ พัท ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ เพราะอ่านสเปคมันมาอย่างเงี้ย
อืม
ไปใส่แรม ตัวนี้สล็อตมีอะไรบ้างครับ
ก็มีแรมครับ มีแรมแล้วก็ มี เอ็ม ทู ใส่ได้ ตัวนี้จะใส่ฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า มาด้วยนะ แล้วก็ เอ็ม ทู ตัวนี้
อืม
นี่ครับวิธีใส่แรมนะครับ วิธีแกะแรมยังไม่ออก <laughs> วิธีใส่แรมนะครับ หงายตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วเสียบลงไป ใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกแล้ว แล้วกดลงไปแน่น
ถุย นี่นะครับ ดูดูเงี้ยงมันนะ เป็นหลักเลย
ๆขอช้าๆช้าๆเงี้ยง เงี้ยงหรือแง่ง
เงี้ยง อ๋อ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกเงี้ยงหรือแง่งวะ
แง่งแง่ง
อืม
ดูขามันดีๆครับ อย่าฝืนมันมากครับ กดไปเบาๆก็พอ
เอาเอาบัตเอา ดี ดี อาร์ ให้ตรงเดียวนะ
ตัวนี้จะใช้ ดี ดี อาร์ อะไรครับ
น่าจะสี่นะ โอ้
น่าจะสี่ด้วย
อืม
พี่ก็ดูดิ <laughs> ก็ Gen สิบสามมันใส่ได้แต่ดี ดี อาร์สี่
อ๋อ
ยกเว้น gaming นะใส่ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ
นะครับก็ช่องเดียว จริงๆอัพได้เยอะๆควรใส่มาสักแปดสล็อตนะตัวนี้
หน้าบอนี่มันไม่ใช่ PlayStation
อ่ะพอกดลงไปกึ๊ก ขอบขอบนี้จะเด้งกลับมาปุ๊บ ครับนี่เลย อัพง่ายๆเลยครับ
โอเค
เพราะไม่มีอะไรซับซ้อนนะตัวนี้
ใช่ตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว SATA ครับ สามารถอัพเพิ่มได้เนาะ ตัวนี้จะให้สำหรับ SATA มาสองตัวนะครับ ว่า เอ็ม ดอท ทู จะมี
มือมันจะสั่นเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโอเค
เอ็มแต่ทูใต้นี่มันจะมี มีช่องอยู่มีมีเสาไว้อยู่
ใช่เหรอ อ๋อ
มีเสาไว้ให้นะ เห็นไหม ใช่ไหมใช่เสาไหม
ใช่เหรอไม่ใช่ เหมือนน่าจะเป็นตัวเดียวนะ
เนี่ยเสา
เอ็ม ดอท ทู ที่สามารถใส่ได้จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้จะรองรับ สองสองแปดศูนย์ เลยนะครับ สองสองสามศูนย์ สองสองแปดศูนย์ สามารถใส่ได้ครับ ถ้า สองสองหกศูนย์ จะต้องใช้ขาแปลงนะครับ
สองสามสี่ได้ไหม
ไม่มี แล้วก็น่าจะ
สองสี่แปด
น่าจะหมดเท่านี้ครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์
เอาไว้ทำอะไร
เวลาเปิดเครื่องอย่างนี้จะไม่จะกดปิดไม่ได้ จะกดเปิดไม่ได้ กันช็อต
อ๋อมีการช็อตแบบ
ใช่เป็นกันช็อต
รุ่นนี้ไม่มีช็อตนะครับ
ใช่ครับ
มีแต่พัง
ก็ตามที่แจ้งไว้ครับ จะเป็น แปดสิบพัทนะครับ สเปคจะเป็นตามนี้เลย
อันนี้คือ power supply
ใช่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ สามารถ upgrade พวกการ์ดจอที่เป็น Quadro ได้ครับ Quadro ตัวต่ำที่ใช้กับไฟเลี้ยงไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการ upgrade นะครับ สามารถเปลี่ยน power ได้ครับ เป็น สามร้อย วัตต์ หรือ สามร้อยแปดสิบ ได้ครับ
ตัวนี้ประกันกี่ปีครับประกัน
ประกันสูงสุด สาม ปีเลยครับ เป็น on-site ด้วยครับ
อ๋อ
สามารถซื้อประกันเพิ่มได้สูงสุด สี่ ปี
ครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่อยู่ด้านหลังครับ จะมีเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ดี วี ไอ ครับ ยู เอส บี สี่ ช่องครับ แล้วก็มีสายแลน ก็ตัวนี้จะเป็นตัวพัดลม ซี พี ยู นะครับ สามารถแกะได้ง่ายๆนะครับ ก็กดตรงนี้สองข้างปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมาเลย นี่ครับ ก็จะเห็น พัดลมที่แท้จริงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นในส่วนของการ ซื้อเพิ่มหรือว่าขยายช่องต่อจอเพิ่มนะครับ จะเป็นขยายตัว วี จี เอ ได้อีกสองช่องนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อตัวเพิ่มมาได้ครับ สามารถสั่งทางเดียวมาได้นะครับ จะเป็นสองช่อง ตรงนี้
อันนี้ชี้
ใช่
อืมอันนี้ชี้
เดี๋ยวมันช็อตอ่ะดิ โอ้ จะเป็นนี่ครับ อันนี้ วี จี เอ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไร คีย์บอร์ดเมาส์ซีรีส์นะครับ ด้านหน้าก็จะมี ยู เอส บี อีกสี่ช่องครับ มีแจ็คหูฟัง แล้วก็มีสถานะ เป็นสถานะสำหรับฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม power ก็ตัวนี้จะมีช่องของตัว ซี ดี ดี วี ดี มาด้วยนะ ก็อันนี้จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ วิธีการประกอบคืนก็ไม่ยากครับ ก็เอาฝามาเนาะใส่ให้ถูกด้านอย่างนี้ ฮึบ ฮึบ ไม่ต้องไปฝืนมันมากครับ สำหรับใครที่ต้องการเปิดด้านหน้านะครับ สามารถ เปิดจากตรงนี้ได้เลย ตัวล็อกสามอันเนาะง้างออกมาปุ๊บแล้วก็จะเปิดด้านหน้าได้เลย ปุ๊บ ให้กึบแล้วก็เราสามารถรูดเข้าได้เลยนะครับ รูดอย่างนี้ได้เลย แล้วก็รูดเข้าไป ว่า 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 โอเค เสร็จแล้วก็หมุนน็อตครับ ด้านเลย ด้านนี้อยู่ไหน เรียบร้อย สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการ upgrade หรือว่าต้องการซ่อมเครื่องอะไรอย่างเงี้ยสามารถทักมาในเพจ Facebook ของทางร้านก็ได้ครับ ชื่อเพจว่า Dell Concept Store เชียงใหม่ครับ หรือสะดวกทักผ่านช่องทาง ไลน์ อย่างเงี้ยครับ สามารถ add ไลน์มาได้เลยครับ เป็น at sign Neo Shop นะครับ ลูกค้าสามารถ add ไลน์มาเพื่อสอบถามหรือว่าต้องการซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยสามารถ add มาได้เลยนะครับ เพราะว่าทางร้านครับจะมีแอดมินคอยตอบปัญหาตลอดครับ หรือต้องการตัวเครื่องรุ่นไหนสามารถ inbox มาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ไลน์ ไอ ดี หรือว่าตัว TikTok Shopee อะไรอย่างนี้สามารถทักมาได้หมดเลยนะจะชื่อร้านว่า Neo Shop ครับ หรือว่าสามารถชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท นีโอช็อป ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ จะเป็นสินค้าของทางร้านนะครับ เป็นเว็บไซต์ของทางร้านโดยตรงเลย มีสินค้ามากมายครับ ให้เลือกสรรเลยครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย และอย่าลืมคอมดีต้องคอมเดล